สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับแม่ทัพพม่าคนสำคัญคนหนึ่ง เขาเป็นแม่ทัพแห่งกองทัพพม่าช่วงราชวงศ์คองบอง กล่าวได้ว่าเขาคือนักยุทธศาสตร์ทางทหารที่ปราดเปรื่องที่สุดคนหนึ่ง และมีบทบาทในการสถาปนาอำนาจราชบัลลังก์ของกษัตริย์พม่ามามิใช่น้อย เขาผู้นั้นก็คือ “อะแซหวุ่นกี้” วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขากันครับ ประวัติเมื่อตอนแรกของ “อะแซหวุ่นกี้” ไม่ค่อยจะมีข้อมูลมากนะครับ แต่บางแห่งบอกว่าชื่อแรกเกิดของเขาคือมองตา เขาเกิดในหุบเขามู ห่างจากเมืองอังวะไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราวหนึ่งร้อยไมล์ ในดินแดนซึ่งปัจจุบันก็คือชเวโบ บ้านเดียวกันกับพระเจ้าอรองพญานั่นเองนะฮะ ในช่วงที่เขาเกิดนั้น ราชวงศ์ตองอูกำลังตกต่ำลง เนื่องจากปัญหาภายในที่สะสมมาเป็นเวลานาน ทั้งในขณะนั้นนะครับ ชาวมณีปุระซึ่งซ่องสุมกำลังแถบลุ่มน้ำชีนดวินกับแม่น้ำอิราวดี ก่อจราจลไปทั่ว ทำให้บ้านเกิดของเขาซึ่งอยู่แถวนั้นได้รับผลกระทบไปด้วย ส่วนราชสำนักตองอูก็ไม่สามารถปราบมณีปุระลงได้ ทำให้เหล่ากบฏรุกคืบเข้ามากวาดล้างชุมชน จับผู้คนเป็นเชลย จนในที่สุดมอญในทางตอนล่างของพม่าก็ประกาศไม่ขึ้นกับตองอู และรื้อฟื้นราชอาณาจักรหงสาวดีขึ้นใหม่ เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้อำนาจของราชวงศ์ตองอูยิ่งเสื่อมถอยลง จนในที่สุดกองทัพมอญก็เข้ายึดกรุงอังวะ และสามารถล้มล้างราชวงศ์ตองอูของพม่าได้ จนต่อมาในที่สุดพระเจ้าอรองพญาก็สามารถพังงาดขึ้นมาเป็นใหญ่ ได้ทำการปลดแอกจากมอญและสามารถรวมอาณาจักรในพม่าได้อีกครั้ง ฝ่าย “อะแซหวุ่นกี้” นั้น เอกสารหลายแห่งระบุว่าเขาได้เข้ามาเป็นทหารตั้งแต่สมัยของพระเจ้าอรองพญาแล้ว และได้ช่วยพระเจ้าอรองพญาในการรวบรวมแผ่นดินด้วย และเอกสารส่วนมากกล่าวกันว่า “อะแซหวุ่นกี้” เป็นแม่ทัพที่พระเจ้ามังระผู้เป็นโอรสองค์ที่สองของพระเจ้าอรองพญาให้ความใส่พระทัยมาก ตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังเป็นราชบุตรอยู่ โดยมักจะติดตามราชบุตรมังระเป็นกองหน้าในแทบทุกสงคราม ไม่ว่าจะเป็นศึกกับมอญ มณีปุระ รวมไปถึงศึกกับอยุธยา จนต่อมาเมื่อพระเจ้ามังระขึ้นครองราชย์ต่อจากพระเจ้ามังรอกผู้เป็นพระเชษฐา ท่านก็ย้ายเมืองหลวงจากเมืองชเวโบมาที่อังวะ แล้วก็ทำให้ “อะแซหวุ่นกี้” กลายเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญ ก็ถือเป็นผู้ที่มีบทบาทมากที่สุดในยุคของพระองค์ พระเจ้ามังละให้ความนับถืออาแซวุนกี้ผู้นี้มากนะครับ โดยจะแต่งตั้งให้เขาเป็นแม่ทัพใหญ่ทุกครั้ง ซึ่งอาแซวุนกี้เองก็ไม่เคยทำให้พระเจ้ามังระผิดหวังเลย นับได้ว่าเป็นแม่ทัพคู่บารมีของพระเจ้ามังระอย่างแท้จริง จนอาแซวุนกี้ได้รับราชทินานามว่ามหาสีหสุระ แปลได้ว่ามหาเสนาบดีผู้กล้าดุจราชสีห์ และในสมัยของพระเจ้ามังระนั่นเองนะฮะ ก็สามารถตีกรุงศรีอยุธยาแตกได้ ถือเป็นการเสียกรุงครั้งที่สองนั่นเอง จนต่อมาพม่าก็มีปัญหากับจีน เหตุการณ์นี้เกิดก่อนที่จะยึดกรุงศรีได้เล็กน้อย โดยสาเหตุจากแถบชายแดนมีพ่อค้าคนจีนถูกฆ่า พม่ากับจีนเจรจาไม่ลงตัว พม่ามีอันต้องเปิดศึกกับจีน รายละเอียดเรื่องนี้จะขอไม่ลงลึกก็แล้วกันนะฮะ ฝ่ายอาแซวุนกี้นั้นก็สามารถสร้างผลงานการรบได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถใช้คนน้อยเอาชนะคนมากได้ เมื่อเจอกับกองทัพใดที่แข็งแกร่งก็เลี่ยงที่จะไม่ประทะโดยตรง แต่ล่อให้กองทัพจีนบุกมาเรื่อยๆ จากนั้นก็หาทางตัดเสบียง และสามารถเอาชนะได้ในทุกครั้ง ถึงแม้กองทัพจีนจะบุกมาถึงสี่รอบ แต่ก็ไม่เคยชนะแม่ทัพพม่าผู้นี้ได้เลย สุดท้ายเมื่อการต่อสู้ดำเนินมาจนทั้งสองฝ่ายต่างอ่อนล้าเต็มทีนะฮะ และก็ดูไม่มีประโยชน์ที่จะยืดเยื้อในศึกสงครามนี้นะฮะ โดยในขณะนั้นกองทัพจีนได้ถูกกองทัพอังวะล้อมเอาไว้ด้วยนะฮะ โดยมีกองทัพของเนเมียวสีหบดีที่กลับมาจากการพิชิตกรุงศรีมาช่วยด้วย ฝ่ายแม่ทัพจีนขอเจรจาสงบศึก อาแซวุนกี้เองก็พิจารณาแล้วเห็นว่าต่อให้ทำลายกองทัพจีนครั้งนี้ไปได้อีก ฝ่ายจักรพรรดิจีนก็คงส่งกองทัพมาอีก รบกันไปรบกันมาก็ยิ่งเสียหายหนัก ดังนั้นนะฮะ อาแซวุนกี้จึงรับข้อเสนอเจรจาสงบศึก แม้ว่าไม่ได้รับอนุญาตจากพระเจ้ามังละเลยก็ตามนะฮะ จนที่สุดก็เกิดสนธิสัญญากัน ฝ่ายพม่าได้รับบรรณาการจากแม่ทัพจีนมาด้วยนะฮะ เอามาถวายยังกรุงอังวะ พระเจ้ามังระทรงพิโรธเรื่องนี้มากนะฮะ จนไม่ทรงรับของถวาย และในพระราชพงศาวดารพม่าระบุว่าตรัสสั่งให้เอาตัวภรรยาของแม่ทัพผู้ใหญ่ ซึ่งไปรับราชการในกองทัพครั้งนี้ รวมทั้งภรรยาของมหาสีหสุระจอมพลใหญ่ต่างพระองค์ด้วย มาคุกเข่าทูลกบาลของบรรณาการจีนที่สามีได้รับจากแม่ทัพจีนซึ่งส่งมาถวายนั้นไว้ ณประตูพระราชวังอัสดง ประตูผี ถ้วนสามวันสามคืนจึงให้พ้นโทษ และเมื่อมหาสีหสุระกลับลงมาถึงกรุงอังวะ ตัวท่านจอมพลและแม่ทัพผู้ใหญ่ก็ต้องเนรเทศจากมหานครเดือนหนึ่ง แต่ต่อมานะฮะก็เกิดกบฏขึ้นที่มณีปุระและกาจา จนทัพพม่าต้องเร่งไปปราบ ในพงศาวดารพม่าระบุว่าพระราชาเมืองกาจาก็จำเป็นต้องอ่อนน้อมอยู่สักพักหนึ่ง กองทัพพม่าซึ่งเที่ยวบุกรุกคุกคามเมืองใกล้เคียงอยู่สองศก จนพม่าเองบอบแล้วที่ยังเหลือตายอีกจึงยกกลับกรุงอังวะไม่ได้ประโยชน์แก่พระราชอาณาจักรพม่าแต่อย่างใด จนต่อมานะฮะเมื่อพระเจ้ามังระประกาศยกให้เจ้าชายสินคูหรือพระเจ้ากิงกุจาเนี่ยเป็นรัชทายาทก็ยิ่งทำให้อิทธิพลของอาแซวุนกี้เด่นชัดขึ้นไปอีกนะฮะเนื่องจากเจ้าชายสินคูนะฮะผู้เป็นองค์รัชทายาทนั้นท่านเป็นลูกเขยของอาแซวุนกี้นั่นเอง และเหตุการณ์ต่อมาขอข้ามมาที่ศึกกับกรุงธนบุรีก็แล้วกันนะฮะ หลังเสร็จศึกจีนและมณีปุระพระเจ้ามังระทรงแต่งตั้งให้มหาสีหสุระหรืออาแซวุนกี้นั้นเป็นแม่ทัพใหญ่เข้ามาตีกรุงธนบุรีและที่สำคัญของช่วงนั้นก็คือข่าวลือถึงพระสุขภาพของพระเจ้ามังระที่กำลังประชวรอย่างหนักนั่นเองนะ การรบระหว่างพม่ากับธนบุรีนั้นสามารถแบ่งออกเป็นศึกใหญ่ๆก็คือสงครามบางแก้วครั้งนี้ไทยชนะนะฮะและอาแซวุนกี้นั้นคุมกำลังอยู่ที่เมืองมอตมะไม่ได้ยกเข้ามาครั้งต่อมาก็คือสงครามที่เมืองเชียงใหม่อาเซียวุนกี้วางแผนส่งเนเมียวสีหบดีหรือโปรสุภาและโปมยุง่วนนำทัพยกมาตีเมืองเชียงใหม่ทางด้านกรุงธนบุรีนั้นเมื่อทราบข่าวนะฮะพระเจ้าตากก็ส่งเจ้าพระยาจักรีรวมถึงพระยาสุรศรีสองพี่น้องยกทัพจากหัวเมืองเหนือขึ้นไปช่วยเชียงใหม่แต่พอไปถึงนะฮะกองทัพพม่ากลับไม่สู้โดยแซงตั้งทัพดูเชิงพอทัพไทยจะสู้ก็ถอยไปทำอย่างนี้อยู่หลายครั้งนะฮะจากนั้นจึงถอนกำลังกลับไปที่เมืองเชียงแสนเจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีจึงเตรียมทัพเพื่อจะหมายพิชิตเมืองเชียงแสนในระหว่างที่กำลังเตรียมทัพมุ่งไปยึดเมืองเชียงแสนนั่นเองนะฮะอาแซวุนกี้ก็ยกทัพมาตีเมืองพิษณุโลกฝ่ายเจ้าพระยาจักรีและพระยาสุรศรีทราบข่าวก็รู้ว่านี่อาจจะเป็นแผนของอาแซวุนกี้จึงรีบยกทัพลงมาป้องกันเมืองพิษณุโลก จากนั้นก็คือสงครามตีเมืองพิษณุโลกหรือศึกอาแซวุนกี้ ก็คืออาแซวุนกี้นั้นพยายามที่จะบุกเข้ายึดเมืองพิษณุโลกเพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นแต่เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีสองพี่น้องนะฮะก็เร่งนำกองทัพลงมาป้องกันเมืองได้ทันเวลาการรบในครั้งนี้เป็นรูปแบบในการล้อมตีตัดเสบียงกันเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับและในขณะที่ทัพหลวงของพระเจ้ากรุงธนบุรีและเจ้าพระยาทั้งสองนั้นกำลังทุ่มกำลังขึ้นไปรับศึกอยู่แถวเมืองพิษณุโลกพระเจ้ามังระนะฮะก็ได้ส่งกองทัพที่สามบุกเข้ามาทางด่านสิงขรซึ่งในขณะนั้นการป้องกันทางใต้นั้นอ่อนแอมากนะฮะเนื่องจากติดศึกทางด้านเหนือพม่าสามารถตีเมืองกุยเมืองปราณจนแตกกรมขุนอนุรักษ์สงครามซึ่งรักษาเมืองเพชรบุรีอยู่ในขณะนั้นแต่งกองทหารมาตั้งรับอยู่แถบช่องแคบในแขวงเมืองเพชรบูรณ์ขัดตาทัพรอกำลังเสริมเมื่อมาเร็วนะฮะแจ้งข่าวนี้ไปถึงพระเจ้ากรุงธนบุรีพระองค์ทรงไม่ไว้พระทัยเกรงพม่าจะยกทัพใหญ่เพื่อที่จะเข้าตีกรุงธนบุรีอีกทางหนึ่งจึงได้สั่งให้กองทัพหน่วยหนึ่งเร่งกลับลงมารักษาพระนครและกองทัพหลวงจึงค่อยๆถอยลงมาทางบางเข้าตอกจนเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เส้นทางเสบียงของเมืองพิษณุโลกถูกตัดขาดฝ่ายอาแซวุนกี้นะฮะล้อมเมืองพิษณุโลกอยู่สี่เดือนสุดท้ายสามารถตัดขาดเสบียงกำลังบำรุงของกรุงธนบุรีได้อย่างเด็ดขาดนะฮะทำให้ภายในเมืองพิษณุโลกขาดแคลนเสบียงอาหารเจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีเห็นแล้วว่าไม่อาจต้านศึกครั้งนี้ได้อีกต่อไป จึงนำกำลังทหารและผู้คนตีฝ่าวงล้อมไปตั้งมั่นที่บ้านมุงดอนชมพูแขวงเมืองเพชรบูรณ์ทำให้อาแซวุนกี้สามารถนำทัพบุกเข้าไปในเมืองพิษณุโลกได้สำเร็จสรุปก็คืออาแซวุนกี้สามารถเข้ายึดพิษณุโลกได้แต่ก็ไม่สามารถรุกต่อในทันทีนะต้องเสียเวลาหาเสบียงอาหารอยู่หลายวันเนื่องจากเจ้าพระยาจักรีได้แต่งทัพซุ่มมาตัดเสบียงแม่ทัพเท่าผู้นี้เอาไว้ตลอดการศึกนับเป็นการสู้รบที่อาแซวุนกี้ทั้งแปลกใจและชื่นชมแม่ทัพศัตรูผู้นี้มากจนในตอนนี้นะฮะมีเอกสารบางแห่งบอกว่าอาแซวุนกี้ขอดูตัวพระยาจักรีมีการชื่นชมและทักว่าลักษณะดีต่อไปจะได้เป็นกษัตริย์ประมาณนั้นนะฮะเรื่องนี้นักวิชาการหลายท่านบอกว่าเป็นเรื่องแต่งใหม่โดยได้รับอิทธิพลจากสามก๊กนั่นเอง เอาเป็นว่าหลังจากที่พิชิตเมืองพิษณุโลกได้แล้วอาแซวุนกี้จึงได้แบ่งกองทัพออกเป็นสามสายกวาดต้อนผู้คนและเสบียงเตรียมจะยกทัพไปตีกรุงธนบุรีพร้อมๆกันส่วนอาแซวุนกี้เป็นทัพหลวงคอยหนุนทัพต่างๆอีกทีและในขณะนี้นะฮะกองทัพทุกสายพร้อมแล้วที่จะมาบรรจบกันที่กรุงธนบุรี อีกทางด้านหนึ่งนะฮะเนเมียวสีหบดีหรือโปสุพรายกทัพเข้ายึดหัวเมืองทางเหนือได้ราบคาบแล้วส่วนทัพพม่าทางใต้ก็สามารถยึดเมืองกุยเมืองปราณเอาไว้ได้เช่นกันทั้งสองทัพเตรียมมุ่งสู่กรุงธนบุรีอีกทางหนึ่ง ขณะนั้นสถานการณ์ของกรุงธนบุรีวิกฤตมากนะฮะเนื่องจากหัวเมืองใหญ่อย่างพิษณุโลกแตกแล้วแล้วก็ทัพพม่าสายต่างๆกำลังจะไหลบ่าลงมาร่วมกันเพื่อยกไปตีกรุงธนบุรีพร้อมกัน แต่แล้วนะฮะเหตุการณ์เหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้นก็คือมีข่าวจากกรุงอังวะว่าพระเจ้ามังระเสด็จสวรรคตแล้วเรื่องนี้ทำให้อาแซวุนกี้ต้องรีบยกกองทัพกลับอังวะอย่างกระทันหันโดยกล่าวกันว่าเพื่อที่อาแซบุนกี้จะต้องนำทัพกลับไปปกป้องพระเจ้าสินคูหรือพระเจ้าจิงกูจาราชบุตรของพระเจ้ามังระนั่นเองนะฮะเพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวายที่อาจจะมีเนื่องจากอยู่ในช่วงผลัดแผ่นดินซึ่งเหล่าบรรดาขุนนางและเสนาอำมาตย์ต่างแตกออกเป็นพวกๆให้การสนับสนุนเชื้อพระวงศ์คนละองค์คือการสืบสมบัติของราชวงศ์คองบองนั้นนะฮะแรกเริ่มเดิมทีพระเจ้าอรองพญาหวังจะให้ลูกชายของตนทั้งหกคนนะได้ผลัดกันครองราชย์ทุกคนแต่ปรากฏว่าลูกคนแรกก็คือมังลอกกับคนที่สองคือมังระทั้งสองท่านนี้ได้ครองราชย์เป็นกษัตริย์แต่เมื่อถึงพระเจ้ามังระพระองค์กลับสั่งให้โอรสของตนนั้นเป็นรัชทายาทแทนที่จะเป็นน้องที่เหลืออีกสี่คนจนในที่สุดพระเจ้าจิงกูจาราชบุตรของพระเจ้ามังระก็ได้เป็นกษัตริย์สืบต่อด้วยการช่วยเหลือของอาแซวุนกี้ผู้เป็นพ่อตาด้วยนั่นเอง เมื่อพระเจ้าจิงกูจานะฮะได้เป็นกษัตริย์โดยการช่วยเหลือของอาแซวุนกี้ท่านก็ได้สังหารอนุชาของพระเจ้ามังระคนที่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ไปและเนรเทศเจ้าอาที่เหลือทั้งสามรวมถึงผู้อื่นที่อาจมีสิทธิ์ในราชบัลลังก์อีกด้วยเมื่อพระเจ้าจิงกูจานะครับมีตำแหน่งที่มั่นคงแล้วกล่าวกันว่าท่านไม่ชอบคนแก่ และได้ทำสิ่งที่ทำให้แม่ทัพนายกองแห่งราชวงศ์คองบองตกใจเป็นอย่างยิ่ง ก็คือพระองค์ได้ทำการถอดยศอาแซวุนกี้ แม่ทัพคู่บารมีของพระเจ้ามังระผู้เป็นบิดาของตนลง และเนรเทศไปอยู่เมืองสกาย ทั้งที่แม่ทัพเฒ่าผู้นี้นะฮะยกกองทัพมาปกป้องตำแหน่งให้ตน เหตุก็อาจจะเนื่องมาจากทรงระแวงอาแซวุนกี้ที่มีอำนาจและบารมีทางทหารมากเกินไป หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเป็นการแสดงพระราชอำนาจให้ผู้คนทั้งแผ่นดินเห็นว่าใครคือผู้คุมอำนาจสูงสุดในแผ่นดินอย่างแท้จริง ส่วนพระชายาของพระองค์ที่เป็นลูกสาวของอาแซวุนกี้ก็ถูกมัดถ่วงน้ำตาย ต่อมานะฮะพระเจ้าจิงกูจาได้เสด็จจาริกแสวงบุญตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็มีตัวละครตัวหนึ่งโผล่มานะครับชื่อมองมอง คนนี้นะครับเป็นลูกของพระเจ้ามังลอก ตอนแรกแกหนีบวช ทีนี้ก็มีขุนนางกลุ่มหนึ่งมาสนับสนุนให้ท่านมองมองนี้ทำการรัฐประหารพระเจ้าจิงกูจาที่ตอนนี้ไม่อยู่เมือง แล้วก็ทำได้สำเร็จนะฮะ ฝ่ายพระเจ้าจิงกูจาพอทราบว่ามีการรัฐประหารตนขึ้น ก็รีบเข้าเมือง แต่เข้าไม่ได้ก็ได้หนีไป ทางฝ่ายมหาสีหสุระหรืออาแซวุนกี้เองก็ได้รับแต่งตั้งเป็นอัครมหาเสนาบดี ส่วนโอรสของพระเจ้าอรองปยาที่เหลือ เช่นพระเจ้าประดุงเอยและพระราชวงศานุวงศ์คนอื่นๆ ที่ถูกเนรเทศไปที่อื่น ก็เสด็จกลับคืนสู่กรุงอังวะ ทีนี้ต่อมานะครับพระเจ้าประดุงได้รับการสนับสนุนจากขุนนางเก่า ข้อมูลบางแห่งว่ากันว่าหนึ่งในนั้นมีอาแซวุนกี้ร่วมด้วย ช่วยกันทำการรัฐประหารพระเจ้ามองหม่องปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์อีก พระเจ้าประดุงขึ้นครองราชย์แล้วก็ให้นำตัวพระเจ้าจิงกูจาหรือสินคูที่แอบหนีไปนะเมื่อครั้งก่อนครับกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้เอามาเผาทั้งเป็น และโปรดคืนตำแหน่งให้แก่อาแซวุนกี้ตามเดิม แต่มิได้ให้อำนาจทางการทหารไว้ บางแห่งกล่าวว่าแม่ทัพเฒ่าผู้นี้นะฮะไม่ค่อยจะลงรอยกับพระเจ้าประดุงนัก ต่อมานะครับอาแซวุนกี้จึงวางแผนที่จะล้มราชบัลลังก์ของพระเจ้าประดุง โดยพยายามที่จะยกเอาเจ้านายอีกพระองค์หนึ่ง ชื่อสิทธาหรือสิตา น้องต่างมารดาอีกองค์หนึ่งของพระเจ้าประดุงขึ้นครองราชย์แทน แต่แผนการก็ล้มเหลวนะฮะ พระเจ้าประดุงจึงได้สั่งประหารอาแซวุนกี้ โดยให้เหตุผลว่าอาแซวุนกี้เป็นกบฏ นี่ก็เป็นจุดจบของยอดขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ของพม่าคนหนึ่ง เอาละครับ นี่ก็คือเรื่องราวของอาแซวุนกี้ ยอดแม่ทัพคนสำคัญของพม่า ที่ครั้งหนึ่งนะอาจจะเป็นวีรบุรุษต่อมาก็กลายเป็นกบฏจนต้องสิ้นชีพไป ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านนะฮะ ก็อยากให้ศึกษาประวัติศาสตร์โดยใช้วิจารณญาณแล้วกันนะฮะ หากผิดพลาดหรือข้อมูลบางแห่งมันไม่ตรงกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเอกสารบางแห่งมันกล่าวไม่ตรงกัน สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในโอกาสหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ